ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล เช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์สูตรหวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์สูตรหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันพุธเนาะ วันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ช่วงบ่ายๆ เนาะ ลมแรงมากเลยนะครับ ลมหนาวพัดเข้ามาแล้วเนาะ บรรยากาศก็เริ่มเย็นๆ แล้วนะครับ มีช่วงพักนะครับ พักเที่ยงเนาะ ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวกันนะครับ ก็เลยมานั่งทำสูตรให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้เนาะ ลุงตั่นจะไม่ได้เอาสูตรมาเทียบชนนะครับ ให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ เนื่องจากว่าสองงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะ ก็หลุดไปเนาะ เข้าแต่เลขเด่นเท่านั้นเนาะ ส่วนที่ลุงตั่นจับชุดก็หลุดไปเนาะ ก็เลยเอาสูตรใดสูตรหนึ่งเนาะ มาให้รับชมกันนะครับ ส่วนจะเป็นสูตรไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ หวยลาวเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ เลข 6 ตัวก็คือ 106 254 ก่อนหน้านั้นก็คือ 080 879 ตัวเลขที่จะมาเทียบก็คือ 061 132 ต่อมาก็คือ 434 354 แล้วก็ 189 304 นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวเลขที่เหมือนกันก็คือเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ก็คือ 2 ตัวบน 54 นะครับ สูตรก็คือ วันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ คู่ที่ 1นะครับ คู่ที่ 1ที่จะมาหาผลลัพธ์ก็คือ หลักแสนเนาะ ขวามือนะครับ หลักแสนกับหลักแสนเนาะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็คือ 0 บวก 1เนาะ คู่ที่ 2ก็คือ หลัก พันนะครับ หลักพันกับหลัก ร้อยนะครับ 4 บวก 2นะครับ ต่อมาคู่ที่ 3ก็คือ แถวที่ 1เนาะ แถวที่ 1ข้างบนก็คือ หลักแสนกับหลักหน่วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 0 กับ 2เนาะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ ตัวนี้เนาะ หลักสิบ หลักสิบกับหลัก หมื่นนะครับ 5 บวก 0เนาะ ทีนี้ก็ มาดูผลลัพธ์ 0 บวก 1 0 บวก 1ก็จะเป็น 1เนาะ ก็คือ เป็น 1เนาะ นี่ก็จะเป็น 2ตัวนี้ก็เป็น 0นะครับ ตัวนี้4 บวก 2เป็น 6เป็น 6เป็น 7 ตัวนี้เป็น 5นะครับ 0 บวก 2เป็น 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 3เป็น ตัวนี้เป็น 1เนาะ 5 บวก 0เป็น 5เป็น 5เป็น 6 ตัวนี้ก็จะเป็น 4นะครับ ผลลัพธ์เรียบร้อยเนาะ ก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ มาหาเลขเด่นแล้วก็จับชุดกันนะครับ เด่นเนาะ มาดูเลขเด่นกัน เด่นงวดนี้นะครับ ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ 4 5 6 แล้วก็ 7 เนาะ นี่ก็ลองมาจับชุดดู จับชุดนะครับ จับชุดก็จะได้ตัวนี้เนาะ 4 4 1 4 2 4 3 5 0 5 1 5 2 6 1 6 2 7 1 แล้วก็ 72 เนาะ ทีนี้ก็มาดูสามตัว สามตัวก็จะมี 151 251 261 272 แล้วก็ 362 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์สูตรในตารางเนาะ พี่น้อง FC ก็มองสูตรนะครับ มองสูตร มองผลลัพธ์ แล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางนะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ที่ได้รับชมไปนะครับ ก็เป็นสูตรที่เคยทำให้กับพี่น้องได้รับชมกันมาหลายครั้งแล้วเนาะ ก็คือสูตรเหมือนกันสองตัวนะครับ ส่วนลักษณะของการหาผลลัพธ์นะครับ หรือการวางตัวเลขเนาะ ลุงตั่นก็จะเทียบจากสถิตินะครับ ต้องเอาสถิติ ย้อนหลังเนาะ ย้อนหลังประมาณ 3 งวดนะครับ มาทำการวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับ น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ